สวัสดีจ้าทุกคน นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่นานแล้วเนาะ แต่เพิ่งจะมีเวลามาตัดลงเนาะ ก็วันนี้ไปทำธุระจ้ะ ก็เลยหาแวะหาอะไรกินตอนเที่ยง ก็เลยแวะมากินข้าวร้านนี้จ้ะ ก็ไม่รู้จะกินอะไรกันเนาะ แบบว่าหิวแต่ไม่รู้จะไปไหนก็เลยแวะมากินเนาะ พอจะเดินเข้ามาถึงก็มาสั่งเมนูอาหารจ้ะ บรรยากาศข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราสั่งอาหารเสร็จเราก็ให้ผู้ชายเขาไปจ่ายกระตังก่อนเนาะ คราวนี้ผู้ชายบอกว่ามีเค้กกินอะไรไหมล่ะ คราวนี้ฉันก็เลยเดินมาดูก็ได้เค้กเค้กชิ้นหนึ่งจ้ะ พอสั่งอาหารเสร็จก็มาหาที่นั่งรอจ้ะ ระหว่างเดินมาก็หยิบทิชชู่มาอันนึง มาไว้กับโต๊ะเนาะ บริการตัวเองจ้ะ ก็จะเลือกที่นั่งค่ะ เอาตรงนี้แหละ วันนี้มาก่อนใครเลยยังไม่มีใครมานี่ขนาดเที่ยงแล้วนะ บรรยากาศข้างๆก็จะประมาณนี้จ้ะ โหวกเวกวิเวกโหวงเหวง เพราะว่าเรามากันแค่สองคน <laughs> ของหวานกับกาแฟก็มาเสิร์ฟก่อนจ้ะ แล้วกับข้าวก็จะตามมาทีหลังเนาะ ฉันก็จะกินชาเขียว พ่อหมีก็จะกินกาแฟจ้ะ ก็จะกินกาแฟรอเขาเนาะ เขาก็สั่งกันคนละอย่างจ้ะ พ่อหมีสั่งข้าวผัดทะเล
ฉันสั่งสุกี้ทะเล
แล้วก็สั่งตำข้าวโพด แล้วก็ยำวุ้นเส้นหมูสับจ้ะ มาแค่นี้แหละ กินกันสองคนเนาะ เพราะว่าจะรีบกินแล้วก็รีบกลับเนาะ พอดีปิดวะ ปิดร้านไว้เรามาทำธุระจ้ะ เดี๋ยวจะให้พ่อหมีกินให้ดูก่อนเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงจ้ะ
อร่อยไหม ชิมยำให้เขาทำได้ เป็นไง
พอตาผู้ชายกินเสร็จแล้วก็ถึงตาเราชิมบ้างจ้ะ ฉันก็จะชิมยำวุ้นเส้นหมูสับเป็นอย่างแรกเนาะ ยำวุ้นเส้นหมูสับเขาก็สีสันได้อยู่จ้ะ ให้เยอะอยู่ หน้าตาใช้ได้สีสันได้รสชาติก็ใช้ได้จ้ะ วุ้นเส้นก็เหนียวนุ่ม อ่า ไม่แฉะเกินไปเนาะ ฉันก็ว่ามันใช้ได้แหละ พอได้กินเสร็จก็คุยกันเนาะ คุยกันนู่นนี่นั่น นี่จ้ะ เส้นก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ สวบเข้าไปคำแรกก็ใช้ได้จ้ะ เยี่ยมฉันก็จะชิมหลายๆอย่างเนาะ อ่า รีบกินจะเลยไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปมาสู่พี่น้องกินแล้วก็ได้จ่ายมาแค่นี้แหละจ้ะ ส่วนเมนูต่อมาก็จะเป็นตำข้าวโพดจ้า ตำข้าวโพดไข่เค็มเนาะ สีสันสดใสจัดจ้านน่ากินจ้ะ เปรี้ยวหวานโดนใจเผ็ดน้อยตามสไตล์พ่อหมีจ้ะ พ่อหมีกินได้ทุกคนบนโลกนี้ก็กินได้จ้ะ <laughs> เพราะว่าพ่อหมีกินตำส้มตำเด็กน้อยเนาะขอพริกน้อยที่สุดว่างั้นเถอะปะ แต่ของฉันก็คือเผ็ดมากเผ็ดมากแล้วก็เผ็ดมาก <laughs> แต่ฉันก็กินกับพ่อหมีได้นะ แต่ว่าพ่อหมีกินกับฉันไม่ได้หรอกจ้ะ สรุปกับข้าววันนี้ก็รสชาติใช้ได้จ้ะ ทุกอย่างอร่อย สุกี้ที่ฉันกินก็อร่อยจ้ะ พอแต่เรากินเสร็จแล้วก็จะเหลือเนี่ยค่ะ เศษซากอารยธรรมที่เรากินหมด กินหมดทุกอย่างจากกับข้าวเขาอร่อยจริง เสร็จแล้วก็นี่ก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ ระหว่างกลับบ้านก็จะเดินผ่านซุ้มเนี่ยจะซุ้มต่างๆ ไปเข้าห้องน้ำเนาะพ่อหมีก็เดินล่วงหน้าไปได้เอาเค้กไปให้เขาห่อคราวนี้เห็นห้องน้ำเขาสวยก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะขอให้ทุกคนจงโชคดีมากๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า